เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ด้วยโครงการดีๆที่ทางช่อง MONO29 ได้สานต่อมาฝากกันค่ะกับโครงการปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มให้คนบันเทิงค่ะ ช่อง MONO29 สานต่อโครงการดีๆอย่างปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มให้คนบันเทิงเพื่อช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้คนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่กำลังเจ็บป่วยและไร้ที่พึ่งค่ะด้วยการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นรวมถึงมอบเงินช่วยเหลือแก่มูลนิธิที่ช่วยดูแลค่ะโดยคุณแดงธัญญาประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการบริษัทโมโนเนสจำกัดมหาชนเผยว่าในฐานะคนในแวดวงบันเทิงรู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมสานต่อกับโครงการนี้เพราะถือเป็นการช่วยเหลือและตอบแทนประชาชนที่อยู่เคียงข้างกับ MONO29 มาโดยตลอดเช่นกันค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากนะคะ ในฐานะที่ตัวแดงเองเป็นคนบันเทิงอยู่แล้วทั้งเคยทำงานเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังมาก่อนเราก็รู้สึกดีว่าโมโนจะมีโครงการที่จะช่วยเหลือคนบันเทิงด้วยกันที่กำลังประสบปัญหาความ ยากไร้เจ็บป่วยไม่มีเงินจะรักษาตัวอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นผู้ป่วยติดเตียง เหล่านี้ก็คือลำบากจริงๆคือที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนักแสดงอาวุโส บางท่านหลายท่านอยู่นะคะที่ ประสบความยากลำบาก เจ็บป่วยนอนติดเตียงอย่างเช่นคุณอุเทนบุญยงคุณพลพลาพร ส่วนอีกคนนึงก็มีอาต้อไกลศรีก็กำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะคะเราก็ได้เข้าไปช่วยเหลือในระดับหนึ่งแล้วนะคะหลายปีที่ผ่านมาเราก็มีโครงการปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มนะคะทาง MONO29 ก็เล็งเห็นว่าประชาชนที่เคียงข้างกับ บริษัทเรามาเสมอเนี่ยเราก็อยากช่วยเหลือเวลาที่มีวิกฤตเศรษฐกิจเกี่ยวกับโควิด -19 หรือมีภัยน้ำท่วมภัยไฟไหม้หรืออะไรใดๆเนี่ยเราก็จะออกไปช่วยซึ่งเราก็ทำมาอย่างต่อเนื่องเราก็เลยอยากสานต่อโครงการดีๆนี้ไปสู่ ปันด้วยใจให้คนบันเทิงเพื่อจะได้ช่วยเหลือคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังด้วยค่ะ
ติดตามเรื่องราวพลังของการให้ของโครงการปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มให้คนบันเทิงได้ในรายการข่าวเช้า Goodmorning Thailand ในช่วงของ Gossip Star บันเทิงนะคะทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ที่ 1 และสัปดาห์ที่ 4 ในแต่ละเดือนค่ะ